ยู วี ดับเบิลยู ไอแต่ละ ยู วี ดับเบิลยู มีจำนวนของ Hall Sensor นะครับที่เราตัดกับสนามแม่เหล็กเนี่ยอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ครั้ง ยี่สิบสี่ ครั้งฮะถ้าตำแหน่งของ pole ไม่ตรงกล่องรับรู้ว่าตอนนี้ ยี่สิบสี่ แต่มอเตอร์เปลี่ยนใหม่แล้วลืมปรับ pole มอเตอร์เปลี่ยนใหม่เป็นยี่เป็น ยี่สิบ หรือเป็น ยี่สิบหก หรือเป็น สามสิบ pole การสั่งการหรือการวัดระหว่างการสั่งของ control กับการวัดของที่มอเตอร์มันไม่ตรงกันมอเตอร์มันอาจจะหมุนได้ไม่สมบูรณ์ อาจจะหมุนได้ไม่สมบูรณ์นะจำนวน pole ของมอเตอร์กับการสั่งการของกล่อง control จะต้องเป็นข้อมูลเดียวกัน นะครับต้องเป็นข้อมูลเดียวกันนะ ทีนี้ display มันก็จะบอกข้อมูลเบื้องต้นให้เรา บอกข้อมูลเบื้องต้นให้เราว่าตอนนี้กี่ อาร์ พี เอ็ม อ่ะ บิดนิดนึง เห็นไหม มันก็จะบอกข้อมูลให้เราว่าตอนนี้มอเตอร์หมุนอยู่ที่ สองร้อย อาร์ พี เอ็ม ร้อยกว่า อาร์ พี เอ็ม สองร้อย กว่า อาร์ พี เอ็ม บอกรอบเหมือนพูดง่ายคือบอกรอบเครื่องได้แต่อันนี้เป็นรอบมอเตอร์ นะครับถ้าบิดเร็วความเร็วก็จะเปลี่ยนนะครับอ่ะต่อมาบิดเร็วเลยเต็มที่เลยบิดบอกจมปอก กระแสที่เกิดขึ้นเห็นไหมครับถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างบิดกับไม่บิดตอนนี้มีการกินกระแสอยู่ที่ประมาณสัก สองแอมป์สามแอมป์สี่แอมป์ในรถจริงๆมันกินกระแสเยอะกว่านี้นะตอนนี้คือมอเตอร์ไม่มีโหลดมีใครจะเอามือไปลองบิดดูไหม ไปลองละดูมันจะเห็นกระแสเพิ่มขึ้นเดี๋ยวจะทำดูแล้วกันเนาะนะครับอ่ะงั้นถ้ารถมีโหลดปุ๊บเนี่ยกระแสมันก็จะสูงขึ้นการกินกระแสมันก็จะสูงขึ้นแต่มันเป็นธรรมชาติที่เมื่อการกินกระแสสูงขึ้นแรงดันจะทำไมครับ ลดลงเพราะสมการคือ P เท่ากับ V คูณ I ถูกไหมสัดส่วนจะเปลี่ยนไปอ่ะลองบิดเต็มที่เมื่อกี้ กระแสขึ้นแต่แรงดันตก กระแสขึ้นแรงดันตกมันจะวิ่งสวนทางกัน นะครับฉะนั้นฉะนั้นถ้าแบตเตอรี่ดี ความสามารถในการจ่ายกระแสก็จะดีแรงดันก็จะไม่ค่อยตก เข้าใจใช่ไหมครับ power มันจะดี P มันจะคูณ power มันจะเกิดเท่ากับแรงดันคูณกับกระแสเนาะถ้ากระแสดี power มันก็จะดีแรงดันก็จะไม่ตก นะครับนี่คือสาเหตุว่าทำไมแบตเตอรี่เราจะต้องใช้ที่มันมี C rate สูงๆอ่ะเพราะไอ้พวก C rate สูงๆหรืออัตราการจ่ายกระแสกระแสสูงๆเนี่ยมันจะทำให้แรงดันมันไม่ลดแล้วมันก็จะ discharge กระแสได้เยอะรถมันก็จะไปได้แบบดีมากๆแต่ก็อีกแหละ ถ้ากระแสของการจ่ายแบตเตอรี่ดีแต่ไอตัวที่ร้อนคืออะไร นู่น นู่น ของตัวนู้นครับที่ไหม้กันเป็นแถบเลยก็คืออินเวอร์เตอร์กับมอเตอร์นั่นแหละที่ร้อนจนอุณหภูมิมันสูงมากๆเลย โอเคนะนะครับต่อมาถ้าในกรณีที่เกิดความผิดพลาดของอุปกรณ์มันจะฟ้องเราในระดับหนึ่งเช่นเช่นเนาะอ่ะถอดสายฮอลองสมมติว่าถอดสายฮอดู ถอดสายฮอดูขึ้นเปล่าไม่รู้นะอ่ะลองถอดดู ปั๊บนี่ครับมอเตอร์ฮอไปแล้ว มอเตอร์ฮอไปแล้ว ไม่เจอแล้วตอนนี้ฉันไม่เจอมอเตอร์ฮอแล้วแสดงว่ามอเตอร์ฮอ fault คือข้อผิดพลาดมอเตอร์ฮอไปเช็คก่อนว่ามอเตอร์ฮอมีอะไรหายหรือเปล่า ประเด็นคือมีไหมหายไหมแล้วยังไงก็แล้วแต่บิดไม่ไปเนี่ยตอนนี้อ่ะลองบิดดูครับเพราะมันไม่รู้ตำแหน่งฮอ มันไม่รู้ว่าตำแหน่งมอเตอร์ที่มันจะสั่งให้ไฟจ่ายไปเนี่ยมันจะต้องจ่ายตรงไหนเพราะมันไม่รู้ว่าฮออยู่ตรงไหน ถูกไหมครับเหมือนกับเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงถ้าไม่รู้ตำแหน่งเพลาข้อเหวี่ยงว่าลูกสูบแต่ละลูกหนึ่ง สอง สาม สี่อยู่ตรงไหนฉันก็ฉีดไม่ได้เพราะฉันไม่รู้ว่าตำแหน่งการฉีดต้องฉีดยังไงเครื่องก็ไม่ติดเหมือนกันครับมอเตอร์เหมือนกันเลย โอเคเนาะอ่ะดับเบรกเกอร์ก่อนครับแล้วก็เสียบฮอกลับคืนมีประมาณนี้ มีประมาณนี้ถ้าผมดับปุ๊บกลายว่าแรงดันผมร่วงเลยไหมแต่ไม่ได้ร่วงทั้งหมดนะ มันจะคาอยู่ประมาณสักหน่อยๆนะครับอ่ะถ้าเปิดมาปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาต่อ เปิดมาปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาต่ออ่ะลองบิดดูลองบิดดูแล้วเดี๋ยวนี้จะพยายามพิสูจน์ว่าอ่ะเด็กๆจะเห็นอะไร อ่ะโอเคอ่ะทีนี้มาดูนี้นิดนึงครับ มาดูนี้นิดนึง มาดูนี้นิดนึงเนาะ ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วผมปล่อยกันเลยสิบเอ็ดโมงครึ่งเอาไหมดีไหม
ดีครับดีครับ
ดีครับ
ดีครับดีครับ ดีดีดี มีใบงานไหมครับอาจารย์ต้องให้เขียนใบงาน
อะไรไม่รู้ดีไว้ก่อน
เขาต้องเขียนไหมไม่เขียนนะรีบบอกกันเลยว่าไม่มี
มีไม่มีไม่รู้บอกไม่มีไว้ก่อน
อ่ะ
เอากระดาษ
นะครับดูนี่นะ
เอากระดาษ
ดูวงจรนี้นะครับ
มาเปล่าหูตัวเปล่าเนาะ
อันนี้ เราเห็นตัวนี้
อ่ะดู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 
อันนี้คืออะไรครับ capacitor capacitor คือตัวเก็บประจุเรามองคือตัวมันเราแปลตรงตัวมันคือตัวเก็บประจุนะเห็นไหมครับไฟ ดี ซี จะวิ่งเข้าไปหา capacitor ก่อน capacitor ทำหน้าที่เก็บประจุแล้วก็คายประจุนะครับถ้ามันมีประจุก็จะคายประจุทีนี้ ให้ดูอย่างนี้นะครับให้ดูอย่างนี้ ให้ดูอย่างนี้ที่บอกว่าในรถยนต์ในรถ อี วี ในรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเวลาก่อนจะ service จะต้องรอ รออะไรครับรอ capacitor มันคายประจุออกให้หมดก่อน
อ่ากี่นาที
ประเด็นก็คือถ้าถ้ามันเป็น อ่าเดี๋ยวนี้นะอยู่นี้เนาะปึ๊บ มีห้าสองเนาะ มีนี่มีห้าสองโวลต์เนาะนะครับอ่ะบิดคันเร่งใช้ capacitor ไปเรื่อยๆใช้สมมติว่าตอนนี้กล่องถูกใช้เสร็จปุ๊บ ถ้าผมดับเบรกเกอร์ปั๊บดูคอยดูนะครับอ่ะดับเบรกเกอร์อะไรครับดับ
ดับ ปั๊บ รัวมัน
มันจะค่อยๆคลายแรงดันไปเรื่อยๆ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 ครับจนกระทั่งหายหมด นะครับหายหมด ในมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ย ผมเคยเจอเจ็ดสิบสองนะกล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อยนะครับเจ็ดสิบสองเนี่ยสตาร์ทที่แปดสิบสี่กว่าจะคลายหมดจนเหลือศูนย์เลยไหมมันจะค่อยๆลงนะครับกว่าจะคลายหมดจนเหลือศูนย์โวลต์เนี่ยใช้เวลาประมาณสักนาทีถึงสองนาที เด็กบอกว่าอาจารย์มันก็นั่งต่อที่พื้นนะนะเด็กก็บอกอาจารย์จับขั้วเนี่ยปุ๊บสับเบรกเกอร์แล้วทำไมยังดูดอยู่เลย ก็นี่ครับ